อ๋อ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ โรงงานผลิตไฟ <laughs> อันนี้พัวพัน อันนี้คือเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะ เยอะมาก อันนี้มันแบบพัดลม นี่ก็เป็นโคมไฟ โคมไฟ ไปเตรียมของกัน ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs>
Morning ทุกคน
เตรียมของเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันได้เลยค่ะ ที่ที่เราจะไปมีทั้งน้ำตก มีทั้งคาเฟ่ บอกเลยว่าฟินแน่นอน มาถึงปากช่องแล้ว พอเลี้ยวตรงนี้ค่ะ จะมีส้มตำอาหารตามสั่ง ไก่ย่างอะไรเงี้ย ซื้อก่อนเข้าไปลานกางเต็นท์ได้เลยนะคะ ตรงมานิดเดียวเนี่ยค่ะ ลานกางเต็นท์จะอยู่ซ้ายมือนี้นะ แล้วเราก็เข้าตรงไปเรื่อยๆเลย ตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะถึงจุดลงทะเบียน ก็ขับเข้าไปเรื่อยๆเลย
เย้ถึงแล้ว ตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายโมงนะคะ อากาศก็ สามสิบ องศา แต่เห็นเขาบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะคะ อากาศก็เลยลดลงคืนนี้เราน่าจะนอนกันสบาย เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วย ไม่รู้จะหนาวหรือเปล่า เรามาถึงจุดลงทะเบียนเข้าพักแล้ว เราต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะ แนะนำใครที่จะมาพักนะคะ ให้ลองสอบถามทางเพจดูก่อน เพราะว่าเขาต้องให้จอง
กฎระเบียบของการกางเต็นท์นะคะ แล้วก็มีมินิมาร์ทเล็กๆเนาะ แล้วก็ที่นี่มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ถึงลานกางเต็นท์แล้วค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะอันนั้นห้องน้ำ
มีโซนไหนบ้างคะที่กางที่
ตรงนี้นะคะ
แล้วก็
กางได้
ก็คือห้องน้ำใกล้อยู่นะคะสำหรับ
ลานก็อยู่คือตรงนี้เลยติดตรงนี้เลย
ลานที่เราเคยไปมาแล้วก็มีปลั๊กแบบให้หลายจุดมากที่เป็นแบบนี้ค่ะคือมีปลั๊กหมดเลย
อืม อันไหนที่มันอยู่ได้แบบทั้งวันนะคะค่ะอ๋อตรงนี้ร่มอยู่ ค่ะ นี่ตรงนี้ร่ม
ก็ส่วนใหญ่ตรงเนี้ย
ค่ะ ห้องน้ำมีจุดเดียวใช่ไหมคะ
ที่ทิ้งขยะนะคะ ก็คืออยู่ใกล้กับที่ล้างจานเลย ห้องน้ำชายกับหญิงก็จะอยู่ใกล้กันนะคะ ก็คือแยกกันนะ ไม่ได้รวม ก็คือเป็นอันนี้ห้องน้ำชาย แล้วก็อันนู้นห้องน้ำหญิง ก็คือมันจะติดกันเลยอะค่ะ มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วย จะได้แบบไม่เลอะห้องน้ำเลยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำเหมือนกันเลย ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงนะคะ ก็จะมีห้องเป็น เขาเรียกว่า อ่า ชักโครก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าห้องเลยนะคะ เยอะอยู่ แล้วก็นี่เป็นกระจก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ก็มีฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ อันนี้ก็น่าจะแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะมีห้าห้องเหมือนกันนะคะ ก็มีน้ำอุ่นหมดเลยทุกคน ห้าห้อง พอเดินมาจากห้องน้ำชายนะคะ มันก็จะมีที่นั่งเล่น เนี่ย ก็จะอยู่ข้างๆกับจุดที่เรากางเต็นท์ตรงนี้ มันก็จะมีเนี่ยค่ะ นี่อันนี้คือทางที่เราเข้ามานะคะ ก็คือเนี่ยเขามีรถเข็นให้ด้วย อันนั้นคือคาเฟ่นะคะ ที่จอดรถตรงนู้น อ่า ที่จอดรถจะอยู่อีกทางหนึ่ง อันนี้จะเป็นที่นั่งเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ลมเย็นค่ะ ไม่ร้อนเลย แต่คือวันนี้น่าจะเพราะไม่มีแดดด้วย เพราะว่าปกติถ้าแดดแรงก็คือน่าจะได้อยู่เป็นลานนะคะ ยาวไปทางนู้นเลย กลางได้ น่าจะได้ประมาณเกือบสิบล็อกอะค่ะ ยาวไปนู่นเลย แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่ด้วย ตรงนี้เป็นทางลงเล่นน้ำนะ นี่ตรงนี้ที่เล่นน้ำคืออยู่ตรงนี้นะคะ ลงไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็คือเป็นจุดถ่ายรูปอันนี้นะ เต็นท์เราก็คืออยู่ตรงนี้เลย ใกล้กับห้องน้ำมาก อันนี้เดี๋ยวพาอ่า พาลงไปดูที่เล่นน้ำ น้ำใสมาก ยาวเป็น อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เป็นที่ถ่ายรูปยังไงบ้าง อากาศดีนะคะทุกคน คือเหมือนด้วยวันเนี้ยที่มา มันจะมีฝนหรือเป็นพายุไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ แดดไม่แรง นี่ก็คือฝั่งทางนู้นค่ะ มันก็กางเต็นท์เหมือนไม่แน่ใจว่าเขาให้ลงเล่นตรงนั้นหรือเปล่านะคะ แต่คือตรงกลางเต็นท์ตรงช่วงตรงนู้นอ่ะ มันจะแดดเยอะ แต่เนี่ยเต็นท์เราคืออยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ใครเห็นเปล่าเนี่ย เต็นท์คืออยู่ตรงนี้เนี่ย ก็เดินลงตรงนี้ได้เหมือนกัน คือลงมาตรงนี้ ก็คือเมื่อกี้ที่เราเดินมาจากตรงนู้น เนี่ยเป็นที่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้น ก็มีกิจกรรมของเป็นทางรีสอร์ทของเขาเขาถึงจะเล่นได้นะคะ เพราะว่าเขาแบบล่ามโซ่เอาไว้เนาะ เนี่ยเขาล่ามล็อกโซ่ไว้ เหมือนแบบก็เป็นที่ลงของตรงนี้ แต่คือเราสามารถมาเล่นน้ำตรงนี้ได้ แต่น้ำมันก็จะแอบเชี่ยวอยู่นะคะทุกคน เพราะว่ามันเหมือนมันไหลลงมาจากฝั่งนู้นเลย ฝั่งที่เราให้ดูเมื่อกี้ อ่า
ดีมากเลยอ่ะ มันดีมากเลย นี่น้ำใสมากเลยอ่ะทุกคน น้ำใสมาก เห็นแบบเห็นมือเลยอ่ะ น้ำใสมากเลย ก็คือลงไปนั่งเล่นได้เลยนะคะ แต่คือถ้าเผื่อมีแบบลูกมาอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ลงกับลูกดีกว่าเนาะ เพราะว่าน้ำมีความเชี่ยวเหมือนกัน ตรงหินอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีขี้ตะไคร่อะไรเงี้ย น่าจะเขาหาอะไรกินอยู่แน่เลยกระรอก น่ารักมากเลยสีขาวไม่ค่อยเห็น อุ้ยกระโดดไปแล้ว
จัดเต็นท์เสร็จแล้วขอน้ำเย็นเย็นสักแก้ว
แรงได้เรื่องอยู่ ของที่เราใช้
นี่นะคะทุกคนจากคลิปที่แล้วอะค่ะ มีเพื่อนๆถามว่าเราใช้ที่นอนอะไรนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่นอนให้ดูนะคะ ที่นอนที่เราใช้เป็นที่นอนของแบ็คเดียนะคะ ที่นอนแบบเนี้ยมันจะมีอยู่สองไซส์ อันเนี้ยสำหรับนอนสองคน แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่สำหรับนอนสามคนนะคะ เป็นครอบครัวได้ นี่ อันนี้เป็นที่นอนตัวจบของเราแล้วนะ เราเปลี่ยนที่นอนมาประมาณสี่ห้าตัวนะคะ อันนี้เล็กเบา ใช้ง่าย แล้วก็นอนสบายมากนะคะ วิธีใช้ก็คือเรากางอันนี้มา
โอ้
ใช่ค่ะกางออก แล้วเราก็นี่สูบลมตรงนี้ ที่สูบลมอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็ใช้เท้าเหยียบได้เลย หรือถ้าใครอยากใช้มือก็แล้วแต่ แต่ประมาณ พันทีได้มั้ง จากที่เคยคำนวณอ่ะ ถ้าใช้เท้าอ่ะ มันประมาณ ห้าร้อยทีก็ก็ได้แล้ว เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดู สูบไปเรื่อยๆเลย เมื่อยก็เปลี่ยนข้างนะคะ จะได้ออกกำลังกายสองข้างขาจะได้ไม่ใหญ่ข้างเดียว ตอนนี้อากาศที่นี่เย็นสบายมาก ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ครั้ง จากที่เคยนับ มันจะเต็ม นี่นะคะ มันก็จะเริ่มพองๆเนาะ รุ่นนี้อากาศเข้าเองไม่ได้นะคะ เราต้อง เราต้องช่วยน้องเขาทำงาน เราต้องเหยียบ
ข้อดีก็คือเวลา
มันเก็บเล็กค่ะ แล้วก็นอนสบาย เคยใช้ที่นอนเหมือนแบบเป็นโฟมข้างในค่ะ แต่ว่าเวลาเก็บมันจะใหญ่ แล้วเวลามันรั่ว มันหารอยรั่วยากมาก
เราก็ร่วมไปแล้วรอบนึง
ใช่ อันนี้รั่วไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่ามีรอยปะ ใช้มาประมาณสิบครั้งอะ แต่วันนั้นอะ ใช้นอนที่บ้านพอดีให้ให้เพื่อนอะนอนที่บ้าน แล้วมันก็รั่วที่บ้าน ก็เลยงงว่ามันโดนซิปหรือโดนอะไรหรือเปล่า นี่ค่ะ ที่เพื่อนๆถามมาในคลิปที่แล้ว ตัวนี้เป็นหมอนแคมปิ้งที่นอนสบายที่สุด นอนสบายกว่าหมอนที่บ้านบางรุ่นอีกนะคะ นี่เป็นของ Decathlon นะ
ที่เราเคยนอนมา
ใช่ เท่าที่เราเคยนอนมา
สาม สามตัว
เราเปลี่ยนหมอนมาหลายตัวมาก แล้วก็มีตัวหนึ่งที่แบบยี่ห้อแพงๆเลยอ่ะพันสองพันแต่นอนไม่สบายเท่าตัวเนี้ย อันนี้เท่าไหร่หกร้อยเก้าสิบป่ะหรือเก้าร้อยเก้าสิบนี่แหละ ไม่ไม่แน่ใจราคานะคะ เดี๋ยวดูให้อีกทีนึงนะเพื่อนๆ แต่คือเนี่ยนอนสบายมาก ข้างในมันเหมือนเป็นยางพารา เหมือนเราจะ
ถ้าใครชอบนอนแบบนิ่มๆยางพารา
ใช่ เหมือนเราอ่ะสองคนติดนอนหมอนยางพารา นอนสบายมาก หลับแล้วทุกคน
ภาพนี้ไปเลยจ้ะ สภาพคนกางเต็นท์เสร็จ ฮัลโหล
ฝนเทลงมาจ้า ฝนตก โหดูเมฆก้อนนี้ น้ำขัง <laughs> อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะ คือมันกางตึงแล้วแต่คือแบบน้ำแบบเต็นท์เรามันเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้มันสูงกว่า มันก็เลยแบบมาขังตรงนี้
น้ำนองสยองขวัญ
นี่นะคะ ฝนตกหนัก
เอาน้องมานี่น้ำค่ะ เอาน้องมาเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาทดสอบน้ำมาซีซั่นค่ะ
ซีซั่น ต้มผักใส่ด้วยนะ
อืมหอม
เดี๋ยวเราต้องต้มน้ำใหม่
แต่เมื่อกี้รสไก่เห็ดหอมพอกินอันแรกมันอร่อยกว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นหรือว่ามันเป็นคำแรกมันเป็นถ้วยแรกที่เรากินพอถ้วยที่สองแล้วมันก็เลยแบบ
ด้วยมันรสจัดกว่า ต้มผักใส่จะได้
feel มันไม่เหมือนถ้วยแรกปะ
feel แบบถ้วยแรกหิวเงี้ยเหรอ
เออ
ตัวเองแต่ของเขาอร่อย หรือว่าของเขามันเค็มสาหร่าย
ไหนชิมหน่อยเหลือน้ำไว้ให้ก็ได้ค่อยชิมมือสุดท้าย
มันมันหมดแล้วแหละ มันเหลือแต่เนี่ยน้ำกับข้าวโพดอะ
นี่ ใส่
แต่หนูว่าแต่ละรสมันน่าจะไม่เหมือนกัน
ใส่ผักด้วย
เดี๋ยวต้มน้ำใหม่ ไม่แต่เมื่อกี้ตัวเองต้องทิ้งไว้แบบนึง
ไม่ต้องละ
เส้นมันแข็งอะแต่พี่เปิ้ลชอบกินเส้นแบบยังมีความกรอบอยู่อะ พี่เปิ้ลไม่ชอบกินแบบอะไรดิ
อากาศแบบ ประมาณตอนนี้ประมาณยี่สิบสององศาแล้วทุกคน ก็คือแบบ หลังจากฝนตกมันก็อากาศเย็นๆชื้นๆเนี่ยเสียงเปลี่ยนเลยเป็นภูมิแพ้
อือหือ อือหือไม่ใช่ว่าอร่อยนะ เค็ม ขนาดใส่ผักไปแล้วอะ
อืม
รสปู
ปูปู
เดือดแล้ว มันก็ได้เหมือนแบบปกติอยู่นะคะทุกคน
เหมือนคัพเล็กอะ
เออแต่แบบเป็นคัพดิ อืมรสปูหอมไม่เยอะมาก
พอแล้ว
แล้วก็มีรสนี้
หมูแดง
หมูแดง
ตอนนี้สองกระป๋องท้องอืดแล้วว่าไปนะ เมื่อกี้บอกว่าจะไม่อิ่มอิ่มอยู่เด้อ
อืม เพราะว่ามันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะ
ช่วงนี้กินน้อยด้วย นี่นะคะ เทยั่วๆเพื่อน ใครที่ดูตอนกลางคืนก็ขอโทษด้วยนะ ไปหลังครัวไปหยิบมาม่ามาฉีกกินนะทุกคน อ้ายหมดพอดี
กะได้พอดีมาก
หมูแดงหอมไหม
หอม เมื่อกี้ได้กลิ่นอยู่ แต่มันเป็นกลิ่นหมูแดงแบบ
ไม่ปลอมปลอมเลยอ๋อ
ออกมาม่าไม่ไม่ไม่ได้ปลอมหมูแดงแบบมาม่ามาม่าเด่นกว่า
เอาไม่ปลอมเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นทางที่แบบเราลงไปเล่นน้ำ นี่คือเต็นท์คนอื่นนะคะ
ก็ถัดมา อาจจะมองไม่เห็นแล้ว แต่คือมีไฟอยู่นิดนึง นี่ก็มีเต็นท์ โคดิแอกเนาะ แล้วก็มีตรงนู้นเต็นท์หนึ่ง แต่ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า มันนี่มากเลย อยู่ตรงนู้น ตรงแถวๆดวงไฟ ก็เดี๋ยวเราเต็นท์ตอนเนี่ย ใช้จริงก็จะอย่างนี้นะ เป็นธรรมดาเนาะของทุกคน อันนี้ก็คือเราอาบน้ำเก็บอะไรเสร็จแหละ แต่แบบเราขี้เกียจเก็บอะไรมากมายเลย คือเราเก็บเข้าในเต็นท์ให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมัน เราจะได้ไม่ต้องออกมาเก็บ แล้วก็ปลดอันนี้ออก เราก็เก็บไฟเข้าข้างใน ก็ปลดอันนี้ลง ก็รูดซิปฝั่งนี้ลง เอ้ยไม่ใช่รูดซิปเลย มองไม่ค่อยเห็น ก็รูดลงได้ประมาณนี้ เราก็คือจะเปิดมุ้งไว้หมดเลยนะ แต่คือปิดด้านข้าง ตรงนี้ ปิด เปิดมุ้งตรงนี้ไว้ แล้วก็เนี่ย ให้มันเป็นแบบมุ้งอยู่ ข้างนอกเราก็คือเปิดไว้เหมือนเดิม เราไม่ได้ปิด ก็จะเป็นของประมาณนี้ พี่เปิ้ลนอนไปแล้ว ไปปิดไฟนอนกัน ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ดูแค่เนื้อก็น่ากินแหละ อาหารเช้าเรา แล้วก็พาไปคาเฟ่ มุมถ่ายรูปต่างๆของคาเฟ่คือดีมาก คือแบบดูดิ แค่เดินชิวๆอ่ะ ก็ถ่ายออกมาสวยแล้วอ่ะ เมนูอาหารก็คือเยอะมาก และนี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ มีน้ำตกด้วย เดี๋ยวพาไปดูน้ำตก
พาเพื่อนๆลงมาข้างล่างดีกว่า
อันนี้คือในคาเฟ่นะคะ คือมันดีมาก เดินมาไม่ถึง ห้าสิบ เมตร